天都快亮了，你又一夜无眠。
ในโลกของการท่องเที่ยวที่กำลังเปลี่ยนไป ความหลากหลายทางวัฒนธรรมกลายเป็นกุญแจสำคัญ ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วมุมโลก โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิม ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตสูง และมีกำลังซื้อที่น่าสนใจ ส่งผลให้เกิดแนวคิดหรือการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับมุสลิมไม่ใช่เพียงทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นเส้นทางหลักที่ภาคธุรกิจต้องเร่งปรับตัว หนึ่งในตัวอย่างการปรับตัวที่โดดเด่นของโรงแรมศิริปันนาวิลล่า รีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ ภายใต้การนำของนายสุภมิตรกิจจาพิทักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที่ได้เล็งเห็นโอกาส และประกาศความพร้อมในการรองรับตลาดมุสลิมอย่างเป็นรูปธรรม โดยการเปิดตัวทุ่งข้าวฮาลาล QC ซึ่งบ่ใช่เป็นเพียงการเพิ่มเมนูอาหารเท่านั้น แต่เป็นการปฏิรูปจัดการหลังบ้านอย่างจริงจัง
ด้วยปริมาณนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มฮาลาลนะครับกลุ่ม มุสลิมนะครับมี แนวโน้มเติบโตขึ้นนะครับมากก็ อาหารฮาลาลเองก็เป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยว ชาวมุสลิมที่จะเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นครับ ห้องอาหารนะครับ เราชื่อว่าทุ่งข้าวฮาลาลคูซีนนะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับที่โรงแรมศิริปันนาวิลล่ารีสอร์ท นะครับบริเวณด้านหลังของโรงแรมซึ่ง ก็ มีทุ่งข้าวนะครับมีทุ่งดอกไม้มีบรรยากาศหลากหลายนะครับมีให้บริการทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะครับซึ่งได้มาตรฐานฮาลาลครับผมครับในส่วนของห้องพักของโรงแรมศิริปันนานะครับเราก็มีบางส่วนนะครับที่เตรียมไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับมุสลิมที่เข้ามาใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเข็มทิศนะครับในพรมนะครับนี่ในการทำละหมาดนะครับแล้วก็รองรับอาหารเราก็มีนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามานะครับแล้วก็เป็นมิตรนะครับกับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับแล้วก็ เราก็มีในส่วนของ โรงแรมที่เป็นมุสลิม friendly นะครับแล้วก็ร้านอาหารฮาลาลหลากหลายในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทางยังไงก็ทางขอฝากทางโรงแรมศิริปันนาไว้ด้วยครับ
การได้รับรองจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นเครื่องยืนยันว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ การจัดเตรียมครัวแยกส่วน ไปจนถึงกระบวนการปรุงอาหาร เป็นไปตามหลักศาสนบัญญัติอย่างถูกต้อง
ในส่วนของโรงแรมสิริปันนานะครับ ก็ได้รับการรับรองฮาลาลนะครับ ในส่วนของครัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของครัวเบเกอรี่นะครับ ในส่วนของครัวฮาลาลเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่บ้านเรือนไทยนะครับผมและครัวเบเกอรี่ก็จะเป็นครัวแยกอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่ออกจากครัว ที่สำหรับพี่น้องมุสลิม หรือว่ากลุ่มมุสลิมที่เข้ามาใช้บริการในโรงแรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักอบรมสัมมนานะครับ ในเรื่องของ เข้ามาทานอาหารทานเบรก
เชียงใหม่ครับ ผมจิตศรีธนรนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิ
ก็จะมีครัวฮาลาลไว้รับรองนะครับ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้เข้ามาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ทางโรงแรมก็ทำตามระเบียบนะครับ จนได้รับรับรองมาตรฐานฮาลาลนะครับ ซึ่งทุกวันเนี่ยก็จะมีพนักงานมุสลิมดูแลอยู่ แล้วก็จะมีที่ปรึกษานะครับ ที่ช่วยเข้ามาตรวจสอบควบคุมนะครับ ให้มาตรฐานฮาลาลน่ะเป็นไปตามระเบียบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับรองไปแล้ว แล้วก็ได้ เข้ามาตรวจดูแล้วก็มีการตรวจติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับ ในการเข้ามาใช้บริการนะครับ แล้วถ้ามีข้อที่สงสัยหรือเรื่องอื่นๆประการใดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายกิจการฮาลาลครับ
สวัสดีค่ะ โรงแรมศรีปันนาค่ะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ต้อนรับผู้ท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ชาวมุสลิมทั่วโลก สู่โรงแรมนะคะ ด้วยความเข้าใจในวิถีชีวิต และความต้องการอาหารด้านฮาลาลนะคะ เราจะได้คัดสรรให้บริการในด้านของฮาลาล cuisine ที่ผ่านการ กระบวนการปรุงอาหารถูกต้องตามหลักฮาลาลค่ะ โดยผู้เราเชฟผู้ชำนาญการ พร้อมใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะ มาใช้บริการที่โรงแรมศิริปันนาค่ะ เราพร้อมให้บริการทั้งด้านการบริการและการอาหารค่ะ จากเชฟผู้ชำนาญการค่ะ
การขยับตัวของภาคเอกชนในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของเชียงใหม่ ในการเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลก การที่ธุรกิจโรงแรมระดับแถวหน้าลุกขึ้นมาสร้างมาตรฐานใหม่ บ่เพียงแต่จะช่วยดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติ แต่ยังเป็นการสร้างเครือข่ายท่องเที่ยวที่เข้มแข็ง ส่งเสริมให้เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่โอบรับทุกความศรัทธาอย่างแท้จริง ทุ่งเข้าฮาลาลคูซีน จึงบ่ใช่เป็นแค่ชื่อครัวอาหารฮาลาลแห่งใหม่ แต่คือสัญลักษณ์ของการปรับตัวและพร้อมของเชียงใหม่ ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับสากลที่ยั่งยืนสืบไป จุมพลศรีสมบัติข่าวมุสลิมเชียงใหม่รายงาน